แม่แม่เขาเชื่อกันว่า โอ้ทำไมจับรถคันนี้แม่แม่ ไม่ใช่หวยจะออกรถคันนี้หรือเปล่านะคะแม่แม่
เก็บมาสูง สูงสูง ใบหนึ่งโอเค หมานหมานแล้วเลขตัวนี้หมานหมาน 84เอายื่นให้เลยพอ ครับยื่นใส่ง่วงเลยครับ เก็บจ้าขอบคุณครับ ให้โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเด้อ ครับมาอีกแล้วหวีใหญ่ๆมาเลยเอาเก็บเก็บ โอ้ มันหมานวันนี้มันรวยวันนี้มันรวยเอาเก็บสูง ครับยำโยเคี้ยวไม่ทันเคี้ยวไม่ทัน เก็บเอาเก็บ
เห็นว่าน้องเฟสอ่ะ เห็นว่าน้องเฟสอ่ะ ยังไม่ได้ มันยังจับจับไปอยู่ จับจับไป
เก็บ ทำงานก่อนทำงานก่อน ทำงานก่อนทำงานก่อน กล้วยเอาไว้ที่หลังกล้วยไว้ที่หลัง ทำงานก่อนครับผมขอบคุณครับ โชคหมานโชคหมาน ขอโลกขอโชคขอลาภมื้อนี้โชคลาภมากมายอยู่ดีไม่แรง รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งเด้อขอบคุณครับนั่นแหละครับผม โบนสูงครับขอบคุณครับ สูง ครับผม ครับ
นี่นะคะ วันหวยออกนะคะแม่แม่
คำหมื่นครับคือคำหมื่นครับ
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคะแนนนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวพังคำเมืองนะคะ วันนี้วันโชควันหมานนะคะ ดูนะคะโอ้ มีแม่แม่ยืนดูคำหมื่นเยอะแยะเลย
มาดีๆง่ายค่อยตามตัวไหนมาเสีย
<laughs> ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆนะคะแม่ๆเด็กๆนะคะ โชคดีที่ได้เจอคำหมื่นนะคะ หลายๆท่านนะคะ ยืนมองคำหมื่นเต็มเลยนะคะแม่ๆนี่นะคะยืนมองคำหมื่นใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรอดอีกคนแล้วนะคะ นี่นะคะ ท่านบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่คำหมื่นเข้ามาให้เห็นนะคะแม่ๆอันก็เลยอยากพาลูกพาหลานลอดท้องช้างนะคะ แม่ๆเขาเชื่อกันว่าโอ้ทำไมจับรถคันนี้แม่ๆ ไม่ใช่หวยจะออกรถคันนี้หรือเปล่านะคะแม่ๆ
ซื้อแล้ว38 03
นี่นะคะระหว่างการลอดท้องช้างนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแม่ๆดูคำหมื่นนะคะ โอ้จับป้ายทะเบียนรถคันนี้ด้วยนะคะแม่ๆ เดี๋ยวน้องไพจะพาไปดูนะคะว่าป้ายทะเบียนอะไรนะคะแม่ๆ
จับป้ายทะเบียนรถ
โอ้จับป้ายทะเบียนรถคันนี้นะคะ2803นะคะแม่
803พอนะ
ๆนี่นะคะ คำหมื่นจะให้โชคหรือเปล่านะคะแม่ๆ นี่นะคะก็ขอขอบคุณท่านขอให้ท่านได้โชคได้ลาภใหญ่ๆนะคะแม่ๆนี่นะคะ
ครับจับได้ครับผมจับได้ลอดท้องได้เด้อลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์บูชาโชค ครับลอดดอกไม้คู่หนึ่งกับคู่เพิ่น99 บาทครับ ลอดท้องช้างครับ แม่นครับครอบครัวเฮาครับครอบครัวหนึ่งแหละ จับมึงครับผมจับเลยครับผมขอโชคขอหมานครับผมมือนี้มือโชคมือหมานอ่ะ กินข้าวเหนียวกันเร็วข้าวเหนียวข้าวเหนียวเก็บเก็บ เก็บเอา ครับขอบคุณครับ เอายายจับนี่เอากินข้าวเหนียวน้ำอีกเอา
นี่แม่กินข้าวเหนียวนี่แม่
ครับผมขอบคุณครับ เอาย่างเข้ามาเลยแม่ย่างเข้ามาจับเลยครับ ครับ ให้เลยครับผม เก็บ ขอบคุณครับ โชคดีโชคหมานจ้า เก็บ ขอบคุณครับ วันนี้วันรวยรวยๆ เด้อ ขอบคุณครับลุง โชคหมานโชคหมานครับ เอาให้เลยครับ ให้เลย เก็บ เก็บสูง บนสูง สูงบนสูง ครับ เก็บ ครับผม ขอบคุณครับ ส่งไป เก็บ เก็บดิ เก็บดิ เก็บ เก็บเอา เก็บ บน สูง บน สูง บน อึบ โอ้ 70 เอาอีกใบหนึ่ง เก็บ เอาจับ มึงจับ สูง เก็บ เก็บเอา เก็บ มักตัวไหน ดึงเอา เก็บมา เก็บ เก็บมา เก็บ สูง เก็บ เก็บเอา สูง เก็บมา สูง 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 บน สูง เปียก เปียกมันสูง เก็บมา เก็บ สูง เก็บมา เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บมา สูง บน สูง เออ ใบหนึ่ง โอเค หมานๆ แล้ว เลขตัวนี้หมานๆ 84 นี่คำหมื่นจับได้นะครับ 184 แล้วก็ 570 นี่ครับ หมานๆ หมานๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นของคุณป้าต้อมนะครับ ที่ฝากคะแนนมา เพื่อจะให้คำหมื่นจับนะครับผม คำหมื่นก็จับได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ สองใบนะครับผม ขอให้มันหมานรวยๆ นะครับผม หวังว่าลอตเตอรี่นี้จะเป็นลอตเตอรี่ของแท้นะครับผม จะไม่เป็นของปลอมนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ช่วงบ่ายนะครับผม มันหมานครับ โอ้ ได้อ้อยเยอะเลย ขอบคุณมากๆ ครับ คุณตา ขอบคุณครับ เก็บเอาหอบ ครับ ให้โชคๆ มันหมาน ร่ำๆ รวยๆ วันนี้วันรวย เก็บ หอบเอา เดินไป เดินไป โอ้ ข้าวเหนียวคุณยาย เอา โชคหมานค้ำลูกคูณเด้อคุณแม่เด้อ สาธุ โอ้ ปั้นข้าวจะได้ใหญ่ส่ำหัวคนนะโลด เอา โชคหมานร่ำรวย ได้เงินก้อนใหญ่ๆ เด้อคุณแม่เด้อ โชคหมานครับผม สาธุ ให้ได้โชคได้หมานรวยๆ รวยๆ ครับผม จ้า บุญคำเขาแม่ ปั้นเขา โชคให้หมานอยู่ดีมีแรงเด้อคุณแม่เด้อ ครับ โอ้ อิ่มเลยวันนี้อิ่มเลย ข้าวเหนียวมีแต่ปั้นใหญ่ๆ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ดอกเบิ่ง เออ ป้อนแล้วจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้วันหมานนะคะแม่ๆ นี่นะคะ คุณยายก็ตัดอ้อยมาให้คำหมื่นด้วยนะคะ ขอพรให้คุณยายหมานๆ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันหวยออกนะคะแม่ๆ ขอนี่นะคะ นี่คุณยายก็นั่งขอโชคขอพรจากคำหมื่นนะคะแม่ๆ นี่นะคะ วันนี้วันหวยออกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคหมานกันทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ไปตัดมาให้คำหมื่น เอามาให้แล้วกลัวคำหมื่นไม่อิ่มนะคะ เพราะว่าคำหมื่นตัวใหญ่นะคะ ดูนะคะ คุณยายก็เข้าไปตัดมาอีกแล้ว เห็นความน่ารักคำหมื่นอดใจไม่ไหวนะคะแม่ๆ ดูเจ๊ของเราก็ยืนรอ นะคะ ยืนกินรอแบบชิวๆ เลยนะคะ วันนี้วันหมานนะคะ นะคะ ดูคุณยายไปลากอ้อยมาให้คำหมื่นของเราอีกแล้ว
เอาลำน้ำมาน้ำมา
นี่นะคะ คุณยายปอกเปลือกออกให้คำหมื่นด้วยนะคะ กลัวคำหมื่นทานยากนะคะ โอ้ นี่นะคะ ขอบคุณคุณยายมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาคำหมื่นนะคะ วันนี้คำหมื่นของเราอิ่มท้องเลย ดูนะคะ ท้องป่องเลยวันนี้ ข้าวก็ได้กิน อ้อยก็ได้กิน กล้วยก็ได้กินนะคะแม่ๆ วันนี้นะคะ เมื่อวานอาจจะไม่หมาน แต่วันนี้คำหมื่นของเราหมานข้าวเหนียวนะคะ ดูท้องนะคะ โอ้ เดินจะไม่ไหวแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ดูนะคะ ได้กินกล้วยอีกแล้ว โอ้ กลัวคำหมื่นไม่อิ่มนะคะแม่ๆ ดูนะคะ วันนี้นะคะ ใครๆ ก็เห็นคำหมื่นตัวใหญ่ตัวโตนะคะ กล้วยแต่ละหวีก็กลัวไม่อิ่ม ให้แล้วให้อีกนะคะ จนคุณยายไม่ได้ทานนะคะแม่ๆ เสร็จคำหมื่นหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ สายกินนะคะแม่ๆวันนี้เดินกินอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคำหมื่นวันนี้นะคะ